ท่านที่ทานเขาบอกว่าไม่นึกเลยว่าคนไทยจะทำอะไรได้ดีขนาดนี้ จริงๆแล้วไทยมีดีนะคะไทยมีดีจริงๆอันเนี้ยคุณดื่มแค่ครั้งเนี้ยจริงๆทำไมต้องใช้เข้มข้น5 เท่าตรงนี้ตัวนี้ขวดหนึ่งนะคะถ้าสมมติเทียบปริมาณปกติ จะเท่านี้4 ขวด จริง มันคือเรื่องจริงน้ำตรงนี้ เอามาวางป้าแตนมาวางกันชัดๆมาค่ะเอาน้ำมาให้ครูค่ะนักเรียน มาค่ะมาอีกค่ะให้ครบจะได้ชัดเจนยูทูบเบอร์จะได้เป็นคู่มือการขายได้นะคะตัวเนี้ย โอเค
จะไปตามยายพิมพ์มาประกวดด้วย
ถ้าเป็นตัวม้อรอบที่แล้วที่เราทานกันนะคะ
ตัวชง
ม้อตัวนี้4 ขวด จะเท่ากับตัวนี้1 ขวด นะคะ ถามว่าดีต่างกันยังไงดีเหมือนกันแหละเพราะของมันดีต่างกันตรงที่สมมุติ ตัวนี้เป็นรถญี่ปุ่น ถ้าคุณไปเชียงใหม่ คุณก็ไปแบบรถญี่ปุ่น ตัวนี้เป็นรถสปอร์ตยุโรป ซุปเปอร์คาร์ คุณก็ไปแบบซุปเปอร์คาร์ นั่นหมายความว่าตัวนี้ ดื่มแล้วเนี่ยมันจะ มีผลดีต่อสุขภาพได้เร็วขึ้น คือนอกจากประหยัดเวลาประหยัดเงินแล้ว สุขภาพคุณก็ประหยัดได้ด้วยนะคะตัวนี้จริงๆอย่างที่ลุงบอกอะน่าจะถูกใจคอดื่มจริงไม่อยากส่งเสริมนะคะไม่ใช่ ดื่มเหล้ามาเหอะไม่ตับแข็งแน่นอนมาดื่มตัวนี้ไม่ใช่นะคะเราไม่ได้ส่งเสริมตรงนั้นเพียงแต่ว่าเราส่งเสริมว่าจริงๆการเป็นโรคตับเนี่ย หลายๆท่านจะเห็นว่าบางคนไม่ดื่มเหล้า เป็นโรคตับมีไหมคะ
มี
มีครับมี
มี นะคะ มันเกิดจากความบกพร่องความคุ้มกันของร่างกายเราแล้วก็การทานสารอาหารบางอย่างในตัวเราไปอะค่ะก็ทำให้เราป่วยได้เพราะเนี้ยตัวเนี้ยดีต่อตับ แล้วดีต่ออย่างอื่นยังไงเดี๋ยวต้องลองทานกันดูค่ะเดี๋ยวยูทูบเบอร์นะคะ หลังกินข้าวหลังเลิกข้าวไปลงทะเบียนวันนี้รบกวนว่าขอเป็นช่องและชุดคือเราจะให้คู่มือการขายท่านสามารถทุกคนต้องกินก่อน ต้องลองทานก่อนต้องให้ฟังก์ชันตัวเองก่อนถึงจะบอกต่อได้ถ้าไม่ลองไม่ดีอย่าบอกนะบาป ค่ะ ลุง
ครับ ถ้าเป็นความเชื่อนะครับ
ส่งไปส่ง
ที่ บอกว่าการดื่มน้ำผึ้งนะครับมันเป็นยาอายุวัฒนะอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่า ผึ้งเนี่ย เขาเรียกว่าเป็น แมลงที่มหัศจรรย์มากนะครับที่หาน้ำหวานนะครับ ทั่วเลยครับ ถ้ายิ่ง ช่วงหน้าที่มีดอกไม้เยอะๆนะครับ มันจะมีทุกอย่างนะครับไปรวมอยู่น้ำผึ้งนะครับ ซึ่งความเชื่อผมเชื่อว่าน่าจะมีคนคิดตรงกับผมนะครับว่า น้ำผึ้งการดื่มน้ำผึ้งนะครับเป็นยาอายุวัฒนะอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่นะครับที่รักสุขภาพ เขาจะซื้อน้ำผึ้งนะครับ มาจิบผสมน้ำอุ่นจิบตอนเช้านะครับซึ่งผมเห็นว่าในตัวสินค้าตัวนี้เห็นบอกว่ามีน้ำผึ้งผสมอยู่ด้วยนะครับก็น่าจะเป็นตัวช่วยนะครับเรื่องการ ทำให้ร่างกายเรามันกระปรี้กระเปร่าขึ้นนะครับ
มีน้ำผึ้งมีเห็ดหลินจือ มี apple cider vinegar แค่นั้นเองค่ะคือทุกอย่างที่ดูมาทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของการดูแลตับ เป็นประโยชน์ต่อตับนะคะเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะคะมีผลประโยชน์มีผลดีต่อตับต้องลองค่ะต้องลองว่าตัวนี้ว้าวมากเหมาะกับเป็นของขวัญของฝากนะคะแค่699 บาทรวมค่าขนส่งแล้วท่านใดสนใจก็ติดต่อที่ยูทูบเบอร์ได้เลยนะคะ
วันหนึ่งนะขวดหนึ่งทานได้กี่วันครับ
ประมาณถ้าทานอย่างนี้ครึ่งหนึ่งก็ประมาณได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งค่ะนะคะอาทิตย์หนึ่ง
อันนี้ต้องใส่ตู้เย็นไหมครับเวลาเปิดแล้ว
ดื่ม ไม่ค่ะไม่ต้อง
ไม่จำเป็นเนาะ
ไม่จำเป็น
เพราะว่า FC บางท่านถ้าเกิด เป็นสินค้าที่ต้องใส่ตู้เย็นนะครับก็อาจจะได้แวะซื้อตู้เย็นก่อนกลับบ้านนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องซื้อตู้เย็นนะครับซื้อไปก็ให้วางในอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับโอเคนะครับ นี่ครับเวลาทานนะครับ ท่านบอกว่าไม่ต้องทานเยอะนะครับขวดหนึ่งนะครับก็จะทานได้เป็น
แค่นี้เองค่ะ
แทบจะอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมครับถึงอาทิตย์ได้แน่นอนนะครับถ้าเราทานในปริมาณที่เหมาะสม
ค่ะ อาทิตย์หนึ่ง ถ้าท่านไม่ทานทุกวันได้เป็นเดือนก็ได้ค่ะไม่จำเป็นต้องทานทุกวันนะคะ ท้าพิสูจน์เลย สมมติถ้ารู้สึกอย่างวันนี้เลยวันนี้ตากแดดเยอะๆนะรู้สึกเพลียค่ะ ป้าจำลองขาอาจจะลืมภูเขาไฟป้าจำลองไปเลยก็ได้นะ <laughs> กาแฟไฟค่ะ ดื่มแล้วแบบชาร์จพลังได้ดีมาก มันเป็น energy drink เพราะว่าตรงนี้ มันมีวิตามินค่อนข้างสูงมากนะคะต้องลอง มันไม่ใช่เครื่องดื่มชูกำลังนะคะแต่ว่ามันเป็นเครื่องดื่มที่สร้างพลังงานให้เราด้วยตัวเราเองนะคะไม่มีสารเสพติดไม่มีใดๆทั้งสิ้นนะคะ
แล้วโบชัวนี่จะอยู่ในกล่องใช่ไหมครับ
มีค่ะมีในกล่อง
มีทุกกล่องใช่ไหมครับที่เป็นโบชัวนี่นะ
มีในกล่องค่ะมีในกล่องให้ค่ะ
ครับ
ลองศึกษาดูนะคะค่ะ
ก็ สามารถอ่านได้นะครับ สรรพคุณแหล่งที่มานะครับ การรวบรวมสินค้าที่เข้ามาอยู่ใน
เป็นไงคะ
ครับ
ป้าจำลองเป็นไง ป้าจำลองบอก ต้องลองค่ะต้องลอง
ก็มันจะแสบคอนิดนึงนะครับถ้าเราจิบเข้าไปนะครับเพราะว่าเป็นปริมาณที่เข้มข้นนะครับไม่ได้เจือจางนะครับ
ค่อยๆจิบ มาก มากคือถ้าเราเป็นหวัดสมมุติเราเป็นหวัดนะเอาง่ายๆอันนี้ท้าอีกเหมือนกันมีการรีวิวแล้วนะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเริ่มจะเป็นหวัด คุณทานได้เลยค่ะทานแล้วคุณทานน้ำอุ่นตามเนี่ยหวัดพี่ไม่เป็นหวัดมาหลายปีมากแล้วนะ ตัวพี่เองเนี่ยไม่เป็นหวัดมาหลายปีมากแล้วเพราะว่าเราดูแลตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์สุขภาพค่ะ
เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเรื่องลึก
ทันทีที่ดื่ม <laughs> ถ้าดื่มทุกวันมันก็หมดเร็ว
กันแน่ค่ะ ตำรวจค่ะ คุณ
ทันทีเร็ว
สดีนะคะ
แล้วตัวที่นำมาเมื่อครั้งก่อนนะครับ
คุณอัครเดช
ยังส่งอยู่ใช่ไหม
ยังเดี๋ยวตัวนั้นก็เราไว้ขายตอนแบบเปิดตัวตอนรอบหน้า
อ๋อครับ
คือเราจะเป็นแบบสนุกโดยไร้แอลกอฮอล์
อ๋อครับผม
feeling ได้ไม่มีแอลกอฮอล์ปลอดโรคนะคะเพราะฉะนั้นน่ะเราดื่มมาดี้มอเนี่ยไม่โดนตำรวจจับ <laughs> เพราะเป่าแล้วไม่มีแอลกอฮอล์ feel ได้ลุง feel ได้สนุกได้เพราะเนี่ยเราขายได้เรากินได้เราสนุกได้ เราเคลิ้มได้ไม่มีแอลกอฮอล์ดีต่อตับนะคะค่ะ
คุณรัชดา
นี่ครับราคานะครับสำหรับ FC ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยาก
สวัสดีครับพี่ยาย่าเนาะ
นะครับ อยากสั่งสินค้านะครับมาดี้คอมบูชานะครับ
ขอบคุณมากนะคุณยูยู
ไปรับประทานนะครับเพื่อทดลองนะครับต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับ
ตอนนี้ฟัง
ถ้าท่านจะรอให้ลุงพลพิสูจน์แล้วก็ให้ลุงพลพูดออกมาจากใจเนี่ย ต้องใช้เวลานานนะครับ
ดีนะคะ
ต้องลองซื้อไปทานดูนะครับ
เขา มันเป็นเครื่องดื่มอมตะนะคะตั้งแต่สมัยฉินซีฮ่องเต้เราด้วยซ้ำเครื่องดื่มตัวนี้นะคะ จริงค่ะมันเป็นเครื่องดื่มอมตะ ตั้ง มากกว่า 2,000 ปีมาแล้วนะคะเครื่องดื่มตัวนี้จริงๆ
ตั้นนะคะพี่ย่าลงไปถ่ายคลิปใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ในกลุ่มของครอบครัวเราค่ะที่เมืองไทยอะค่ะ
ตั้นเหมาะเนตัวตลกนะคะขอบคุณมากนะ
เรา
อุบลพัฒน์เป็นกำลังใจนะคะ
รุ่นคุณกงอะค่ะ
ติดก็สุดท้ายขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ได้เป็นทหารในหน่วยรบของเจงกิสข่านด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็ 2 ชั่วโมงแล้วคุณอุบลพัฒน์แคทพี่ยาย่าต่อได้ไหมคะ
ซึ่งตัวเนี้ย มันเป็นเครื่องดื่มที่เขาใช้ดื่มเมื่อ
แต่จะไม่ได้อ่านนะคะเพราะว่าเกรงใจเขานะคะ
ออกรบ เพราะว่า มันจะทำให้เขาเกิดพลังงานแล้วไม่ปวด มันคือภูมิปัญญาที่เราถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษนะคะเพราะเนี่ย รอบหน้าเมื่อเรามาประกวดร้องเพลงกันเราจะแชร์ทิปว่าเราจะไปเชียงใหม่ด้วยอาการไหนกันไปยังไงดีนะ ไม่มีกำหนดเป้านะคะไม่มีว่าคนนี้ต้องได้เท่านั้นกล่องเท่านี้กล่องค่อยไปไม่ค่ะเราจะเอายอดรวมกันเราจะไปกันครอบครัวFamily ของมาดี้พีช ครอบครัวใหญ่เลยค่ะไม่ต้องบอกคนนี้ได้ยอด 50,000 20,000 ไม่ต้องค่ะท่านใดใคร่ไปไป ท่านใดใคร่ไปเองไปท่านใดใคร่ต้องการให้จัดรถไป
รถ
ก็จะพาไปดูไปไหว้พระอันดับแรกเราสายบุญนะคะ
มานะเธอเนี่ยถ้าไม่มาลูกกระตาเขาเหมาะรถถ้าให้จับรถก็ยังพอไปนะ
ไปเยี่ยมชมโรงงานไปดูออฟฟิศที่เชียงใหม่ว่า เราเป็น tea gallery จริงไหมเราเป็น
ถ้าให้จับรถก็จับรถเดี๋ยวบอกลุง
tree ที่มีประวัติศาสตร์จริงไหมเรามีตำนานจริงหรือเปล่าไปดูโรงงานอันเล็กๆแต่มาตรฐานของเรานะคะเราจะพาขึ้นไร่ชาไร่ชาที่เป็นชาเมี่ยงป่าเมี่ยงแล้วไร่ชาที่เป็นของคนอื่นที่มันไม่ใช่ป่าเมี่ยงเพื่อให้เราได้รู้ค่ะ นะคะตกใจนึกว่า ลุงโดดมาดิ
ก็ นี่ครับเราจะไปดูสถานที่แบบนี้กันนะครับ
ค่ะแล้วก็
สถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะครับ
จะ ตบท้ายนะไฮไลท์ไปกินปูอลาสก้าที่ดอยสะเก็ดกัน
แล้ว
นอนอะไรก็ได้ลุงสำหรับลุงได้หมดเลยนะคะเราจะไปทานปูอลาสก้าอันนี้เรื่องจริงนะไม่ได้โม้ตัวใหญ่มากนะคะของเชฟนุช
ตัวใหญ่มากกินแล้วกินแล้ว
ดูที่ Facebook เธอได้ค่ะเชฟนุชเธอเป็นคนดังแล้วก็แจ้งเธอไปแล้วว่าเราจะพาเหล่ายูทูบเบอร์เราไปไลฟ์สดที่ร้านของนางนางบอกเต็มใจเพราะร้านนางรับคนได้
ไปกินที่จันทร์ หัวละ 2,900 ค้างคืนหนึ่ง เอาแบตหมดอ่ะมันไม่เข้าเหรอ
เป็นพันเลยนะคะเพราะเนี้ย แค่ไม่เกิน100ของเราจิ๊บจิ๊บสำหรับนางนางบอกมาเลย
ตุ๊กตาแบตที่หมด มันไม่เข้าเหรอวะ
อาจจะเกิน100ก็ได้นะคะ
จริงเหรอคะเชิญค่ะนะคะ
ฮะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
มันทำไมไม่เข้าอ่ะ
แล้ว ใครยังไม่มีรถบ้างครับถ้าจะไป
อ่ะเดี๋ยวเราโหวต
ยกมือยังไม่มีรถยกมือ
เราโหวตกันเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวพี่
ช่วงนี้ก็มีดาว0 บาทอยู่
ลุงเป็นพรีเซนเตอร์ของหน่วย
ฮัลโหล
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำพี่ทันนิดนึงนะคะพี่ทันนี้เป็นฝ่าย marketing ของทีมนะคะอ่ะนักเรียนเงียบๆก่อนอย่าเพิ่งตกใจกับบัวลาสก้าพี่อ่ะต่อไปค่ะเชิญกับพี่ทันค่ะ
โอเคขอบคุณจ้ะพี่ไหนจริงๆเราเห็นหน้ากันมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเนาะตั้งแต่หน้าบ้านลุงพลตอนนั้นตัวพี่ธันก็เบลอเบลอเลยนะคะโอเคขออนุญาตอัปเดตให้นิดนึงนะคะสำหรับ
นี่แบตหมดหรือไงวะเนี่ย
Product เพื่อให้เห็นถึงความแตกต่างตัวนี้จะบอกว่า มันคือ the best สำหรับการ
ตัวร้อนจีเลยว่ะ
ล้างไขมันในตับดูแลตับฟื้นฟูตับ
แบตหมดเลย ร้อนจี
ตับเป็นอวัยวะอย่างเดียวที่เมื่อมันแข็งไปแล้วมันจะไม่กลับมาอ่อนอีกนะคะแล้วถามว่าอะไรที่ทำให้ตับเสียหายได้บ้างนะคะตัวนี้พี่ทันขายดีที่ใต้มากก่อนที่มาขายตรงนี้นะคะเพราะว่าเพื่อนที่เป็นกลุ่มคนสนิทใกล้ชิดกันน้องในที่ทำงานดื่มเป็นไขมันพอกตับตัวพี่ก็เป็น
มันดับเองใช่ไหม ร้อนจีเลยเนี่ย
LDL พี่323ไขมันพอกตับ ใส่เสื้อ XXL อ่ะติดกระดุมไม่ได้อ่ะ XXL เริ่มไล่ไป XXL แล้วหมอบอกคุณต้อง ออกกำลังกายหลักๆแล้วไขมันพอกตับมันไม่มียาที่ล้างออกนะคะหมอบอกว่าคุณต้องควบคุมอาหารและออกกำลังกายอันนี้สิ่งที่ทำให้เกิดไขมันพอกตับไขมันพอกตับหรือภาวะตับร้อน ตับเมื่อไหร่ที่ตับร้อนเคยได้ยินคำว่าตับร้อนใช่ไหมคะนั่นคือตับรับสารพิษไปรับจากอะไรได้บ้างหนึ่งดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีปริมาณต่อเนื่องหรือมาก นักดื่มต่างๆนะคะคุณจะต้องเคลียร์ของเสียทุกอย่างที่คุณดื่มไปมันไปตกอยู่ที่ตับ สองสาวๆฮะคุณไม่ดื่ม ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่มีสารพิษตกค้างที่ตับคุณทำสีผมสีผมมีอะไรคะสารเคมี everything ทำเล็บทำอะไรก็แล้วแต่นะคะมันก็จะไปลงอยู่ที่ตับ ภาวะเมื่อสารเคมีต่างๆอยู่ที่ตับปุ๊บ
ป้าแตนกระดกแป๊บเดียวเองอะป้าแตน
มันจะทำให้ตับร้อนการทำงานของตับทำงานได้ไม่เต็มที่นะคะมันก็จะมีผลเสียคือตับจะกรองเอาของเสียไว้เอาของเสียไว้เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นตัวไขมันแล้วเราอย่างเรากินอาหารเยอะๆเยอะๆเนี่ยไขมันก็จะไปเกาะ ล่าสุดนะคะพี่เจอตอนนี้เขากำลังเป็น เขาเป็นทนายที่สนิทกำลังลงเป็น ตัวแทนเป็นสสสทอะไรเนี่ย
มาสีเลย
เธอป่วยความที่เธอนี่แหละที่ทำให้พี่ขายตัวนี้ได้ดีมากเธอป่วยเป็นไขมัน หุ้มเข้าไปในตับแลกไปในตับอ่ะคือก้อนตับเป็นอย่างเงี้ยไขมันมันมุดเข้าไปอะค่ะนะคะ
พัดลม จะไปซื้อพัดลม
กินไป3 เดือนทุกวันนี้ร่างกายเธอดี นะคะตัวนี้ให้เรารักษาตัวเองนะคะตัว concentrate เนี่ยเก่งในเรื่องที่จะล้างไขมันที่มันเคลียร์ไขมันที่อยู่ในที่พอกตับเราอยู่ทำให้ตับเย็นล้างของเสียพวกเคมีต่างๆนี่ออกอันนี้คือประสิทธิภาพในการทำงานของเขานะคะจะเห็นว่าทำงานคนละส่วนแตกต่างกับมาดี้พีชมาดี้พีชทำงานในส่วนไหนคะส่วนลำไส้ทั้งบนและล่างเคลียร์แล้วก็ flow เวลาเราดื่มแต่อย่างลุงเขาดื่มเป็นขวดๆอย่างเงี้ยหรือคุณทนายดื่มมันจะ flow เลือดค่ะไปจับตัวไขมันในเลือดทำไมหน้าเราใสเพราะว่าตัวไขมันตัวไม่ดีถูกจับแล้วก็ขับออกทางถ่ายหนักถ่ายเบาหรือทางเหงื่อของเรานะคะพอจะมองภาพออกไหมในเรื่องของการทำงานแล้วมันดีจริงๆมันดื่มแค่นิดเดียวค่ะดื่มแค่นิดเดียวเขาแยกกันทำงานเพราะฉะนั้นดื่มควบคู่กับมาดี้พีชได้ไหมได้เลยและดีมากๆนะคะดื่มได้ทุกเพศทุกวัยเลยด้วยเราแล้วอยากหาความรู้เพิ่มเติมวันนี้พี่รัชนีหรือคุณลุงมาพูดให้ฟังเนี่ย search ได้ใน Google มีค่ะเขาจะบอกแล้วว่าคอมบูชาประวัติมายาวนานอย่างที่พี่รัชนีบอกและตัวนี้เป็นตัวเข้มข้นคือตัว the best ที่อยากให้ทุกคนภูมิใจอย่างหนึ่งนะคะในการทำงานกับมาดี้พีชก็คือมาดี้พีชเป็นภูมิปัญญาโบราณของคนไทยที่ต่อเนื่องมาเป็น
เนี้ยขวด 700
generation ที่3แล้วและใช้นวัตกรรมใหม่ๆมาเราไปได้ระดับโลกอันนี้คือความภูมิใจจริงๆที่ชาวมาดี้พีชอยากให้พวกเราทุกคนยูทูบเบอร์ตรงนี้หรือพี่น้องที่อยู่ที่บ้านภูมิใจว่าเราได้ดื่มตัวผลิตภัณฑ์ดีๆแล้วเป็นนวัตกรรมจากหัวใจเลยนะคะภูมิใจแล้วใช้ของดีๆด้วยกันดื่มของดีๆด้วยกัน
ค่ะ ค่ะค่ะ ขอบคุณพี่ทันค่ะตัวนี้จะเรียนว่ามันเป็นสินค้าในอนาคตนะคะถ้าเป็นสินค้าปกติ
ค่ะ
นับไปอีกประมาณ10 ปี จริงนะคะ สิ่งที่แพร่หลายอยู่ตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นที่อเมริกายุโรป พวกคอมบูชาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการทานการดื่มเขาคือไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นเครื่องดื่มที่ advance ไปในอนาคตถึง10 ปีนะคะถ้าเทียบ กับ เรื่องสุขภาพบ้านเราแต่เราเป็นตัว advance แล้วแค่นี้ยังไม่พอนะคะประมาณสัก กลางปีหน้าค่ะเราจะปิดงานวิจัยที่เข้มข้น20 เท่า นะคะคืออย่างที่เรียนว่าเราอ่ะไม่ได้วิจัยแค่ สินค้า ABC แต่ว่าเราเป็นการต่อยอดเพราะเนี่ย ถ้า ราชการมีงานอะไรที่ต้อง advance เนี่ยต้องเชิญเราเลยต้องใช้คำว่าเชิญเพราะว่าเรา จะสามารถปิดงานวิจัยที่เข้มข้น 20 เท่าได้และสามารถขออย.ได้และพี่คิดว่าพี่จะขออนุญาตทีม จะให้เราเป็นผู้ช่วยทำตลาดด้วยและคิดว่าเรามี FC เยอะแยะเรามีสิ่งดีงามเพราะให้มั่นใจว่าถ้าเราเดินไปครอบครัวเดียวกันเราจะไม่หยุดเดินนะคะเราจะเป็นสัมมาอาชีพเราจะเป็นวงกลมมหัศจรรย์เราจะเป็นทุกสิ่งอย่างทุกคนซื่อสัตย์ต่อกัน มีความคิดที่ดีต่อกันพี่คิดว่าเราเดินต่อได้นะคะก็ มีข้อมูลสอบถามก็สอบถามกันได้นะคะตอนนี้พี่ยังอยู่ก็ต้องรบกวนลุงมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะลุงตัวนี้ปกติพี่ถ้าพี่ทานแบบชินๆพี่ทานได้วันละขวดเลยนะ คือร่างกายเราปรับเพราะฉะนั้นถามว่า
ขวดละ 699นะ
ทานยังไงต้องลองทานค่ะ ด้วยความมันไม่ใช่ยา นึกออกปะ
กล่องหนึ่งสองขวด
มันไม่ใช่ยาเหมือนคนกินข้าวอ่ะ
สองขวด 699
กินเท่าไหร่ถึงจะอิ่ม ป้าจำลองขากินกี่จานอิ่ม นะป้าจำลองไม่กินข้าวก็สวยเชงใช่ไหมบางคนก็ชอบกินข้าวเพราะนี้ถามว่ากินยังไงไม่มีโอเวอร์โดสค่ะแต่ว่าท่านลองจาก กินเยอะไม่ดีตรงไหนรู้ไหมคะ เปลืองตังค์ <laughs> ทานได้ไม่มีอันตรายต่อสุขภาพนะคะแต่ว่าลองจิบดูก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมีให้ เป็นให้ยูทูบเบอร์ทุกท่านนะช่องที่มาวันนี้เป็นคู่มือการขายนะคะว่าท่านต้องลองชิมลองดื่มดูก่อนแล้วท่านจะรู้ว่า มันว้าวยังไงนะคะ ลุงขาเชิญค่ะลุง
แล้วมาแล้วนี่
ก็
เครื่องนี้อีกแล้ว
ผมเชื่อว่านะครับ
มันขี้โกงสักพัก
ผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ตรงหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ คนที่รักสุขภาพนะครับควรจะมีติดไว้นะครับ ลุงพลก็จะไม่โฆษณาหรือพูดอะไรที่มัน มากจนเกินไปนะครับ
นี่เร็วที่บอกนี่
ต้องพูดสั้นๆเลยว่า
เอานี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วอังกฤษนะ
ต้องลองนะครับอย่างที่คุณรัชนีพูดนะครับ
เป็นอีกแล้วมันเป็นเอง มันแบตหมด
เพราะว่าเราจะพูดได้เองนะครับเราจะบอกออกมาได้เองจากใจเราเองนะครับ
มันขี้โกง
แต่ว่าเรา
แล้วก็เคยทำเป็น
จะไปฟังคนอื่นหมดเลยนี้ไม่ได้นะครับ เมื่อกี้ผมก็ลองทานดูแล้วนะครับ นะเป็นรสชาติที่ เปรี้ยวหวานนิดๆนะครับ และเวลาเราจิบนะครับก็จะรู้สึกที่ แสบที่คอนิดนึงนะครับ
ค่ะที่ค่ะ
เพราะว่าเป็น เรียกว่าเข้มข้นนะครับเราไม่ได้เจือจางนะครับ แต่รู้สึกได้นะครับรู้สึกได้ว่า เป็นผลิตภัณฑ์ที่ น่าจะช่วยเรื่องสุขภาพได้ดี
ค่ะ
นะครับอันนี้เรียนเบื้องต้นไว้นะครับ
ค่ะ เป็นประโยชน์ต่อตับค่ะเป็นประโยชน์ต่อตับตับโมโหก็ตับร้อนตับป่วยเป็นมะเร็งได้นะคะใครขี้โมโหไม่โมโหนะตับร้อนเดี๋ยวป่วยนะคะ
ฮัลโหล
ห้ามตับร้อนห้ามโมโหนะคะหวังดีต่อกันรับรองไม่มีโมโหค่ะ
พี่กีเมื่อกี้พี่ลืมไปนิดนึง
ค่ะ
อีกอันนึงในกลุ่มที่พี่ขายดีที่สุดเลยสำหรับตัวนี้คือกลุ่มเกษตรกรนะคะ เกษตรกรที่ใช้ยาฆ่าแมลง ใช้สารเคมีในการทำเกษตรกรเวลาใช้บางทีปิดจมูกปิดอะไรไม่ดีเนี่ยทั้งหมดมันลงไปที่ตับ นะคะคนกลุ่มนี้จะเป็นปัญหามะเร็งสองที่ตับกับสมองมันขึ้นสองที่นะคะตัวนี้พี่ขายดีมากล้างพิษตับค่ะ
ดีต่อตับนะคะ พี่ทันมากเดี๋ยวญาติเราถามหาเราอีก
เอาไม่เล่าให้ฟัง
<laughs> ญาติเยอะญาติเยอะ
ดีดีบอกดี
<coughs> สรุปดีต่อตับต้องลองค่ะต้องลองนะคะรอบนี้ว้าวไปก่อน ไม่มีอันใดสงสัยก็ไปลงทะเบียนกันเนาะรอบนี้ก็จะมี To be number one หลายท่านนะคะในการทำงานสมาชีพของเราเราไม่ปกปิดใครนะคะเราทำมาหากินถึงพี่จะไม่ให้ช่วยให้ยูทูบเบอร์ทำตลาดตรงนี้ปกติทำตลาดตัวอื่นแล้วก็มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะคะท่านไม่ต้องห่วงว่าเราคือสัมมาชีพเราคือความหวังดี ทุกคนชนะไปด้วยกัน เราไม่เคยแพ้ใครและเราไม่เคยชนะใครนะคะเพราะเราไปด้วยกันค่ะขอบคุณมากค่ะ
ก็ขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับก็หลังจากที่เราเสร็จ ภารกิจจากตรงนี้นะครับ เราก็ได้ให้ความร่วมมือกันมานะครับก็ต้องขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับที่หวังดีนะครับกับชามาดี้พีชนะครับก็หลังจากนี้เราก็รับประทานข้าวด้วยกันนะครับตอนเที่ยงนะครับก็ขอบคุณมาที่นี่ด้วยนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับที่ให้ความ สำคัญเรื่องสุขภาพนะครับ ก็ลุงพลย้ำเสมอนะครับ รักตัวเองให้มากๆนะครับแล้วเราจะช่วยเหลือคนอื่นได้นะครับขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะ
เราจะไปด้วยกันสัก
กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งๆ
กี่ร้อยคนดี
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ไม่จำกัดใช่ไหมคะ